นะคันนี้เห็นไหมอ่ะเราให้ดูผิวเผินก่อนนะครับ จะเห็นลักษณะของเบาะหนัง VIP นะครับ
คันนี้นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็คือรถเดียวกันที่เอาเข้ามา
อ่า
แต่คันนี้นะครับเราได้นำการไปตกแต่งมาเป็น VIP นะครับข้างหน้าเราไม่ต้องไปดูมัน
ครับผม อ่า
คันนี้เราไปกันข้างในเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าแต่ง
นะ
VIP มันต้องเป็นเบาะใหญ่
ครับผม
มันต้องเป็นสามแถว
ครับผม
มันต้องมีเครื่องเสียง
ครับผม
มันต้องเป็นแอร์ไมโครบัส
ครับผม
ที่นี่จัดให้เลย
สีเบจสีทองนะครับคันนี้ สีเฮงสีมงคลกันเลยนะครับคันนี้นะอ่าเห็นไหมความสวยงามที่ผ่านเลนส์กล้องไปคุณผู้ชม ที่ติดตามอยู่เห็นไหมว่ามันสวยงามจริงๆและมีความหรูมีความอ่าหรูหราลงตัวนะหรูหราลงตัวสีค่อนข้างออกแนวสุภาพนะครับไม่ได้ฉูดฉาดอะไรนะคุมโทนได้ดีมากเลยนะคันนี้นะครับ
นี่นะครับแอร์ไมโครบัสนะครับมีตู้หน้าตู้หลังนะครับอ่ะนะครับเราเปิดไฟก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม โหตัวเปิดไฟตัวนี้ค่อนข้างไฮโซนะพี่หนึ่งนะปกติมันจะเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊ก
ใช่ ได้
นะแต่ตัวนี้
แล้วก็อีกอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะทีวีนิดหนึ่ง
นะ
นะครับ
แค่กดนะครับ
ครับผม
อ่าให้ดูกันนะครับแค่กด
ครับผม ปุ่มเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นปุ่มสไลด์ขึ้นบนของทีวีนะพี่หนึ่งนะ
แล้ว แล้วตัวนี้นะครับมีซับด้วยนะ
ใช่มีซับด้วยนะนี่มา
นี่
อย่างที่พี่หนึ่งบอกเบาะหนัง
เบาะหนังเบาะใหญ่
เบาะใหญ่แอร์ไมโคร
ใช่
ข้างบนนวมเต็มแสงสีมาเต็มเครื่องเสียงต้องมีครบทุกอย่างนะครับพี่หนึ่งให้พี่หนึ่งพาชมในส่วนของด้านหน้ากันหน่อยนะครับไง
อ่า นี่นะครับ
ครับผม
ตัวนะครับตัวปรับ
ครับ ครับ
นะครับของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้แอร์นะครับดูได้จากสติกเกอร์ตัวนี้ต้องแปะมาจากโรงงานนะครับพวกเลขนี้นะครับ
ครับ
number
ครับผม
นะครับนี่แปะมาจากโรงงานนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับเปิดไฟนะครับในรถแต่ว่าเราได้ติดตั้งเพิ่มมาเป็นตัวนี้
ถูกต้อง
นะครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้ก็เป็นแอร์นะครับข้างหลัง
ครับผม
แอร์ข้างหลังนี่นะครับคือเราเปิดตัวนี้นะครับมันจะช่วยตามช่องแอร์แต่ว่าตัวนี้มันจะมีตัวนี้ช่วยมาก็คือตู้หลังแอร์ไมโครบัส
ใช่
ตู้เดิมจะเป่าไปข้างหลังตู้หลังจะเป่ามาข้างหน้าก็คือรวมๆนะครับสองฝั่งเป่าเข้าหากัน
ครับผม จะวนอยู่ในรถพอดี
วนอยู่ในรถพอดีและมันทำให้ความเย็นชุ่มฉ่ำนั่งรถตู้แออัดนะครับถ้าโหลดรถไม่เย็นนะครับนั่งอยู่เหงื่อแตกมันก็เสียอารมณ์
ครับผม ครับผม หงุดหงิด
นะ
พี่หนึ่งมาทีนี้เรามาดูในส่วนของภายหลังด้านหลังกันบ้างพี่หนึ่งมาโชว์แอร์ไมโครลัสด้านหลังกันหน่อยครับพี่หนึ่ง
คอนโซลชุดเตี้ยไฮโซ first class เห็นไหม
อ่า
first class ใช่ไหมพี่อ่านถูกไหม
ถูกต้องครับผม
นี่ ชุดเตี้ยนะคะชุดนี้ก็หลายพันแล้วนะ
อืม เนี่ย
อ่ะ
ตรงนี้นะครับมีเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าทางขึ้นนะครับรถตู้นะครับตัวนี้ผมก็บอกเสมอนะครับว่าใครนั่งเบาะอันนี้นะครับหนึ่งนะครับต้องเป็นสุภาพบุรุษเสียสละนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ขยับขยายบ่อย
ขยับบ่อยนะ
อ่า
นะ อ่ะทีนี้นะครับก็จะเดินไปข้างหน้าไอ้ข้างหลัง
ครับ อ่า
ราคานะครับคันนี้นะครับรถใหม่ๆไม่ถึงร้อยกิโลนะครับแต่ง
ครับ
VIP เต็มไมโครบัสหน้าหลังเบาะใหญ่สามแถวนะครับวันนี้ขอขายอยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ครับผม
นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
ครับ
ส่วนต่างจะเป็นเงินดาวน์นะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน
อ่า
ท่านกำเงินไว้ประมาณ สองแสน ท่านรับรถคันนี้ไปเลยนี่นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับโลโก้
ครับ
นี่คือโลโก้ของเราเองนะครับกฤษดากุดคาตรงนี้มันจะเป็นตู้แอร์ตู้หลัง
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่หนึ่ง
เราจะไม่ปล่อยให้ว่างเราจะติดแบรนด์ของเราไป
อ่า
นะครับอีกอย่างนะครับมันมีตัวฟอกอากาศนะครับมัน
ครับ อ่า
ตั้งตู้หน้าตู้หลังเนี่ยครับตู้หลังเนี่ยครับมันดูดเข้าข้างหลังกรองอากาศอีกทีนึงนะครับแล้วออกตามท่อนะครับแล้วแรงมากแล้วก็อีกอย่างที่อยากให้ดู
ใช่ ครับ
นะลืม
อืม
เกือบลืม
อ่า
VIP ต้องมี
ครับผม
วางแก้ว
ครับผม
นะครับลืมไม่ได้ที่วางแก้วกระป๋องคงกระป๋องโค้กนะครับ
นะ ครับผม
เห็นไหมครับ
สุดท้าย
มีพร้อม อ่ะ
อ่ะ
ความเดิม
ครับผม
นะครับ น็อตนะครับต้องไม่แกะนะครับ
ถูกต้องครับผม
สีต้องเรียบสนิทเหลี่ยมนะครับต้องคมชัดนะครับไม่มีรอยขันตะเข็บเดิมนะครับถังนะครับปัดน้ำฝนสีฟ้าจากโรงงาน
อ่า
กระป๋องไม่มีกรอบน้ำยาหล่อเย็นยังสีชมพู
อืม
นะครับ
นะคะวันนี้พี่ขวัญกับน้องหนึ่งกับน้องทูขอลาก่อน ขอทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ